เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
17 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจ่าจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีประชุมผู้บริหารสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนวันพรุ่งนี้หารือประเด็นเศรษฐกิจของไทยหลังการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ค่ะ นายอนุชาบูรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะมีการประชุมกับผู้บริหารสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนในวันพรุ่งนี้ค่ะว่าในวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมในตอนเช้าโดยตามปกติแล้วสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนจะเข้าพบนายกรัฐมนตรีเป็นประจำทุกปีแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันการประชุมอาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ตามปกติซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมกึ่งออนไลน์นะคะโดยจะมีเจ้าหน้าที่และผู้บริหารบางส่วนของทางสหรัฐไม่สามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้จึงจะใช้การประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะส่วนเจ้าหน้าที่หรือคนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วจะเข้าร่วมประชุมกับนายกรัฐมนตรีด้วยตนเองที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ นอกจากนี้นะคะจะยังมีกำหนดการเข้าเยี่ยมนายกรัฐมนตรีในกระทรวงอื่นๆ เช่นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงพลังงาน กระทรวงการคลัง ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศ และเข้าพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยด้วย ส่วนเนื้อหาของการประชุมจะมีการหารือถึงประเด็นเศรษฐกิจไทยภายหลังการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ว่าจะมีการดำเนินการมาตรการทางเศรษฐกิจอย่างไรให้ประเทศไทยน่าลงทุนมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งบางธุรกิจอาจจะเป็นการนำเสนอมาตรการที่ทำให้ไทยนะคะสามารถเป็นศูนย์กลางในการลงทุนภูมิภาคนี้ได้อย่างเต็มที่ทางนี้ยังมีการยืนยันอยู่ว่าจะยังมีการประชุมในเวลา 9:30 น.ซึ่งภายในทำเนียบรัฐบาลยังสามารถดำเนินการได้ตามปกติค่ะ ปารีณาคาดนะคะการชุมนุมในวันพรุ่งนี้จะเป็นลักษณะเดียวกับหน้าสภาค่ะย้ำพร้อมดำเนินคดีกับทุกคนที่ทำผิดกฎหมาย นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐกล่าวถึงการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรในวันพรุ่งนี้ค่ะว่าตนจะเฝ้าดูว่าใครทำผิดกฎหมายและตนพร้อมจะดำเนินคดีกับทุกคนที่ทำผิดหากเป็นแสนคนนะคะตนก็จะฟ้องซึ่งคาดว่าการชุมนุมวันพรุ่งนี้จะเป็นลักษณะเดียวกับที่หน้าอาคารรัฐสภาค่ะที่เป็นการยั่วยุให้เจ้าหน้าที่ยกระดับการควบคุมฝูงชนจึงอยากให้เจ้าหน้าที่อย่าหลงกลกลุ่มผู้ชุมนุม ดังนั้นอยากให้เยาวชนทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นมีการชุมนุมได้แต่ขอให้ชุมนุมอย่างสันติสำหรับกระแสข่าวการทำรัฐประหารนะคะตนมองว่าในรัฐบาลนี้ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นการพยายามที่จะปั่นกระแสค่ะพร้อมกันนี้นางสาวปารีณากล่าวถึงการดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคลที่แต่งกายในชุดนักเรียนและชูป้ายว่าถูกครูกระทำอนาจารในกิจกรรมการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนเลวค่ะว่าอยากให้ทั้งผู้ที่ตนดำเนินคดีและครูนะคะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อสร้างความชอบธรรมให้สังคมได้เห็นเพราะในวันนี้มีเรื่องของนักเรียนถูกกระทำอนาจารในโรงเรียนและนักเรียนใส่ร้ายป้ายสีครูจึงอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตรวจสอบและดำเนินคดีค่ะเพื่อให้สังคมได้รับข้อเท็จจริงการที่ตนดำเนินคดีนะคะเพราะว่าไม่อยากให้เยาวชนหยิบชุดนักเรียนมาใส่แล้วพูดโดยไม่รับผิดชอบในการกระทำพร้อมมองว่าครูไม่ได้เลวทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นด้วยอย่างไรก็ตามไม่เกรงว่าจะเกิดกระแสตีกลับเพราะตนดำเนินการอย่างเป็นธรรมค่ะ นางสาวปารีณากล่าวด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้ตนได้ดำเนินคดีไปหลายคนแล้วในมาตรา 112 และในวันนี้จะไปดำเนินคดีกับนายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินแกนนำกลุ่มคณะราษฎร 2563 ในคดีเดียวกันที่สน.ทองหล่อด้วยค่ะ ปิดท้ายที่กกพ.นะคะจับมือ 25 องค์กรสานต่อปีที่ 2 พลังงานไฟฟ้าสะอาดค่ะพัฒนาคุณภาพชีวิตพร้อมโครงการโรงพยาบาลไฟจากฟ้า 77 แห่งทั่วประเทศ ดร.บรรทูล เศรษฐศิโรจน์นะคะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เปิดเผยค่ะว่าทางกองทุนพัฒนาไฟฟ้าโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้ให้การสนับสนุน 26 โครงการที่มีการร่วมมือกับ 25 องค์กรในการดำเนินโครงการเพื่อสร้างเสริมสังคมและประชาชนให้มีความรู้และมีส่วนร่วมด้านไฟฟ้าโดยในปีนี้นะคะมีแนวคิด Clean Energy of Life ค่ะโดยมุ่งเน้นการใช้พลังงานสะอาดมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นพร้อมกับส่งเสริมการดูแลสภาพแวดล้อมในการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนค่ะ ด้านดร.อัชกาศรีบุญเรืองกรรมการกกพ.กล่าวนะคะว่าหลังปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในโครงการจึงได้มีการจัดงานเพื่อต่อยอดในปีที่ 2 โดยในปีนี้ค่ะมีการเริ่มต้นโครงการโรงพยาบาลไฟจากฟ้าพลังงานสะอาดเพื่อพัฒนา 77 โรงพยาบาลทั่วประเทศโดยโครงการดังกล่าวนะคะใช้งบประมาณไม่เกิน 4 ล้านบาทต่อ 1 โรงพยาบาลซึ่งจะสามารถลดภาระค่าไฟฟ้าได้ประมาณ 720,000 บาทในระยะเวลา 1 ปีค่ะเพื่อประหยัดงบประมาณและนำเงินที่ได้จากการประหยัดพลังงานนะคะไปใช้ในด้านอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในชุมชนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตค่ะ จบการเสนอข่าว 17:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN